สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนค่ะดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะถ้าย้อนกลับไปช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคลัสเตอร์เรือนจำเป็นคลัสเตอร์ที่มีความน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยพุ่งขึ้นไปจากหลักพันเป็นหลักหมื่นเนี่ยนะคะซึ่งตัวเลขในตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่ใครดูแล้วก็ตกใจแต่ว่าถ้ามาดูตัวเลขในตอนนี้ของผู้ติดเชื้อในเรือนจำถือว่าลดลงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะด้วยมาตรการที่เข้มข้นเคร่งครัดนะคะมีการตรวจหาเชื้อ ผู้ที่อยู่ในเรือนจำอย่างรวดเร็วมีการเข้าถึงยาอย่างรวดเร็วค่ะเรื่องนี้มีส่วนสำคัญอย่างมากนะคะที่ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตในเรือนจำนั้นลดน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญมีความน่าสนใจกรณีเรื่องของการเข้าถึงยาอย่างรวดเร็วเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอีกมุมหนึ่งนะคะว่าถ้ายานั้นเป็นยาที่มีประสิทธิภาพราคาถูกแล้วก็เป็นสมุนไพรไทยด้วยเนี่ยอันนี้จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยทีเดียวค่ะแล้วด้วยความสำเร็จเรื่องของการจัดการสถานการณ์โควิดในเรือนจำเนี่ยนะคะด้วยการใช้ยาฟ้าทลายโจรจึงทำให้ทางกรมราชทัณฑ์นะคะกระทรวงยุติธรรมได้มีแนวคิดในการที่จะใช้พื้นที่ว่างของเรือนจำทั่วประเทศในการปลูกฟ้าทลายโจรขึ้นมานะคะเรื่องนี้จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรและเราจะได้ประโยชน์อะไรจากฟ้าทลายโจรที่ทางแต่ละเรือนจำเนี่ยกำลังปลูกขึ้นมาเนี่ยนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญถึง2ท่านด้วยกันค่ะมาพูดคุยกันนะคะท่านหนึ่งอยู่ในห้องส่งกับดิฉันนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะสวัสดีค่ะรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทิยาครับ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เรนขออนุญาตที่จะเรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนเลยกันละกันนะคะกับแนวคิดในการที่จะใช้พื้นที่ของเรือนจำในการปลูกฟ้าทลายโจรตอนนี้ความคืบหน้าของการปลูกและพื้นที่ของการปลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็ในช่วงแรกนะครับก็ต้องเรียนว่าเราต้องหาต้นกล้าหรือหาเมล็ดพันธุ์เนี่ย ได้ไป8ไร่ แต่เป็น8ไร่แบบ หลวมๆนะครับเพราะไร่หนึ่งมันปลูกได้ถึง
ค่ะ
25,000 ต้น นะครับถ้าเรา ให้ห่างแค่25เซน ต่อต้นนะฮะถ้า30เซนก็ประมาณ 17,000 ต้นแต่ว่า เรือนจำก็ปลูกกันห่างมากผมก็บอกว่าไม่ถูกนะมันต้องขยับขยายให้มันใกล้ชิด แล้วในระยะที่2ก็40ไร่40ไร่ก็จะได้ผลผลิต ปลายเดือนตุลาคมนะปลายเดือนตุลาคมจะได้ผลผลิต
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านอธิบดีก็บอกผมว่า หาพื้นที่ได้ทั้งหมด300ไร่นะครับ300ไร่นี้เป็นส่วนของเรือนจำนะครับเรือนจำที่เราจะปลูก
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งพอดีหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีปปส.
อืม
เนี่ย จะมี หน่วยงานที่จะต้อง ดูแลในส่วนของ การกำกับนะฮะกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยในกองทุนเนี่ย มี 24,455 หมู่บ้าน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยปปส.ก็ได้ตรวจเช็คให้แล้วว่าวันนี้เนี่ยมีหมู่บ้านที่มีความพร้อมเนี่ยประมาณ 1,000 หมู่บ้าน
อืมค่ะ
ก็จะได้อีกสัก1,000 ไร่ ถ้าหากว่าได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะหมายความว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยคือ1ไร่เนี่ยปลูกให้มันทีๆหน่อยอย่าให้มัน ว่างคือถ้าไปปลูกบางทีผมเห็นโทรทัศน์โฆษณากันนะแจก1,000 ต้นเนี่ยโอ้ยมันน้อยนิดเดียว ไร่หนึ่งมันต้อง 20,000 ต้นหรือ
อื
15,000 ต้นอะไรอย่างเงี้ย
มค่ะ ค่ะ
มันถึงจะดูแล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยถ้าหากว่า
ค่ะ
เราพูดกันเป็นไร่หนาแน่นถ้าหนาแน่นเนี่ย มันก็จะผิด ฟ้าทลายโจรแห้งเนี่ย ได้ถึง600กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
อืม
ถ้า600กิโลกรัมต่อไร่เนี่ย
ค่ะ
ไร่หนึ่งเนี่ยผลิตได้มากเลย1กิโลกรัมเนี่ยได้ 2,500 แคปซูล
อืมค่ะ
นะถ้าได้400กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยได้1 ล้านแคปซูล
โอ้โฮ
ไร่หนึ่งเนี่ย ก็ มันจะดูแล้วเนี่ย ปัญหามันจะไม่มากเลยฮะถ้าเราปลูกให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยซึ่งในตอนนี้เนี่ยและตัวปัญหาที่มีอยู่ก็คือ
ค่ะ
แคปซูลนะแคปซูล ที่ผลิต จากเจลนะเจลลาตินตัวนี้มันไม่มีขาย
ค่ะ
นะมันขายมันขาดตลาดผมเข้าใจว่าเดิมทีเดียวราคาเขาเนี่ยแคปซูลละประมาณ10 สตางค์ แต่ทำไปทำมา มันจะขึ้นราคา
เพราะมันมีต้นทุนของไอ้ตัวแคปซูลนี้
แคปซูลครับต้องส่งมาจากต่างประเทศแล้วในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ก็คนใช้เนี่ยก็ ก็แย่งกันใช้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แย่งกันใช้ผมมอง เห็นในจอเห็นไหมครับอันนั้นน่ะเป็นแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ที่ เรือนจำแต่ละเรือนจำเนี่ยสามารถผลิต นะผลิตตัวแม่พิมพ์ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องซื้อแคปซูล นะแคปซูลที่เป็น เจลาตินเนี่ย มานะครับต้องซื้อมาให้ได้แล้วก็ ใช้เจ้าหน้าที่หรือผู้ต้องขังเนี่ยสามารถช่วยกัน บรรจุ
อื
แคปซูลเนี่ยมันก็มีครั้งละ100 แคปซูลนะครับก็ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
ถ้า แคปซูลหาซื้อไม่ได้ทำอย่างไร ก็ไปคุยกับปปส.นะครับปปส.เลยต้องมาช่วยผมปลูกอีก1,000
ค่ะ
ไร่ดังที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย โดยการสนับสนุนให้กองทุนแม่เนี่ยไป ไร่ละประมาณ 8-9 พัน บาทเป็นเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายที่เราต้องสนับสนุนกองทุนแม่เป็นเงินศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
ของแม่ ก็คิดว่า ของกองทุนแม่เนี่ยจะปลูกเดือนสิงหาวันแม่ ไปเกี่ยวเดือนเก็บเกี่ยวเดือนธันวานะครับต้นเดือนธันวาก็เป็นวันพ่อวันแม่วันพ่อ
ค่ะ
เราก็จะได้ ฟ้าทลายโจร เป็นกอบเป็นกำแล้วของเรือนจำเนี่ย
อืม
ถ้าได้อีก300ไร่ตามที่ท่านอธิบดีได้รายงานผมเนี่ยผมก็ตามอยู่
ค่ะ
แต่ในช่วงนี้ ต้องเรียนว่า ฟ้าทลายโจรที่อยู่ในเรือนจำก็ยังขาดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผมต้องไปเคี่ยวเข็นตลอดเวลา และไปขอร้องหรือไปขอซื้อ จากโรงงานที่เขาผลิตอยู่เนี่ยในขณะนี้ก็มีหลายโรงงาน เมื่อวานนี้ผม ก็ไปโรงงานหนึ่งเขาให้มานะไปเองแล้วเขาก็ให้มาเป็น
ค่ะ ค่ะ
หมื่น 20,000 กระปุก
คือในช่วงระหว่างรอที่ฟ้าทะลายโจรจะออกผลผลิตเนี่ยนะคะ
นะครับ ถูกต้องฮะถูกแล้ว
ท่านประเมินเอาไว้ว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,000 กว่าไร่เนี่ย ช่วงจนถึงปลายปีนี้เราจะได้ผลผลิตออกมาจนออกมาเป็นเม็ด ของฟ้าทะลายโจรเนี่ยได้ประมาณสักเท่าไหร่แล้วมีแผนการในการบริหารจัดการยังไงคะ
ก็ที่ผมดูถ้าเขาปลูกเต็มเม็ดเต็มหน่วยไร่หนึ่งไม่ได้1 ล้านแคปซูลอ่ะ
ค่ะ
นะพันไร่ก็พันล้านเนี่ยมา
โอ้โห <laughs> เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าจะปลูกได้เป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าไม่ได้เป็นเกษตรกรแล้วไม่เคยปลูกละไอ้รอบแรกขอบแรกเนี่ยผมคิดว่าเขาคงปลูกห่างอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องรอให้เม็ดฟ้าทลายโจรเนี่ย มันตกกับพื้นแล้วก็งอกขึ้นมาเอง
อา
มันเติบโตง่ายเกิดง่ายมีน้ำมีอะไรต่างๆแหละผมว่าปัญหาตรงนี้มันคงไม่ขาดแคลนนะมันไม่ขาดแคลนมันก็จะเป็นช่วงแรกที่เรา
ค่ะ คว ค่ะ
เพิ่งเริ่มตื่นตัวกันเนี่ยที่จะเดินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมออัมพรคะคุณหมออัมพรคะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมออัมพรหลังจากที่ฟังท่านรัฐมนตรีแล้วก็เห็นแนวโน้มในช่วงปลายปีว่าเราอาจจะได้ฟ้าทลายโจรจำนวนเยอะมากเลยเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยคุณหมอเห็นโอกาสอะไรในการที่จะใช้ฟ้าทลายโจรในการนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ในสถานการณ์โควิดบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องอันแรกเลยค่ะต้องกราบเรียนท่านรัฐมนตรีก่อนนะคะว่าชื่นชมในวิสัยทัศน์ของท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านในความเมตตาที่มีต่อบรรดาผู้ป่วยทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยใน สังกัดของราชทัณฑ์เองหรือผู้ป่วยภายนอกที่แนวโน้มอย่างนี้ค่ะก็น่าจะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่ดีงามภายในราชทัณฑ์ได้ส่งออกมานะคะนั่นก็คือเรื่องของยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรนี้นะคะก็เห็นกันชัดเจนนะคะว่าในระยะที่ผ่านมาเนี่ยโควิด -19 เขาก็กระโดดเอากระโดดเอานะคะจำนวนผู้ติดเชื้อนี่พุ่งพรวดพราด แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือด้วยความตกใจผู้คนก็พากันเสาะแสวงหาแล้วก็กักตุนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เรากังวลใจมากก็คือเริ่มมีของปลอมบ้างของที่ไม่ได้มาตรฐานบ้างออกมาทำให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
แทนที่จะได้ยาที่ดีแล้วก็มีร่างกายที่ดีขึ้นก็กลายเป็นอาจจะเกิดปัญหาด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้น ทางออกส่วนหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาชี้แนะเนี่ยน่าจะทำให้ช่วงเวลาหลังจากนี้นะคะเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าประมาณเดือนตุลาคมก็น่าจะมีผลผลิตออกมา ซึ่งจังหวะเดือนตุลาคมตรงนี้เนี่ยถ้าหากเรามองไปข้างหน้าแล้วก็คาดการณ์สถานการณ์ก็ยังเชื่อว่าปัญหาโควิด -19 ก็น่าจะยังรบกวนประชาชนชาวไทยอยู่พอสมควรเราก็มองเห็นนะคะว่านี่คือโอกาสหนึ่งที่ประชาชนจะมียาใกล้ตัวเอาไว้ดูแลสุขภาพได้นะคะซึ่งก็
ค่ะ
แอบรอคอยแอบคาดหวังแล้วนะคะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะตรงนี้เองเนี่ยเราน่าจะได้มีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันระหว่างทางกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะมีปริมาณของฟ้าทลายโจรที่ผลิตขึ้นมาอีกเยอะมากในช่วงปลายปีกับทางกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยท่านได้มีการวางแผนตรงนี้เอาไว้ยังไงบ้างคะเรื่องพัฒนาเรื่องฟ้าทลายโจรแล้วก็สมุนไพรไทยอื่นๆด้วยนะคะ
คือในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็เป็นการนำร่องในเรื่องของการปลูก
ค่ะ
การผลิต
ค่ะ
แต่ในด้านวิชาการแล้วก็คงต้อง พึ่งพาอาศัย ทางกรมนะครับแพทย์แผนไทยซึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญมากมายนะครับในส่วนตรงนี้ดำเนินการตรงนี้แต่มันมีอยู่ ส่วนหนึ่งที่ผมยังสงสัยอยู่นะครับ
ค่ะ
ทางฝ่ายกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นผู้ใช้ในอดีตเป็นผู้ใช้ในขณะที่มีผู้ป่วยตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ เมษายนเนี่ย ป่วยที่เชียงใหม่ป่วยแล้วก็กรุงเทพก็เริ่มป่วยกันไปตอนแรกๆเนี่ยยา ฟาวิ พิราเวียเนี่ย ก็มีไม่ครบเราก็ใช้ฟ้าทลายโจร แต่ตอนนั้นเนี่ยใช้ปริมาณเนี่ยไม่มาก เนี่ยปริมาณไม่มาก แต่ก็หาย จากเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่เชียงใหม่เนี่ย
อือฮึ
5,000 กับ 45 คนนะครับที่เชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ
5,045 คนที่หายจาก ฟ้าทะลายโจร แต่เชียงใหม่ รับประทานแค่วันละ3แคปซูลแค่นั้นเองเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ผ
ค่ะ
มอยากจะให้ข้อมูลกับท่านอธิบดี เพราะถ้า3 แคปซูลในขณะนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าคงมีแอนโดกาฟอไรด์เนี่ยไม่ถึง20อย่างมากก็ 10 18 19 มิลลิกรัม
ค่ะ อือฮึ
นะครับกินทั้งวันเนี่ย3แคปซูล
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย ตามมาตรฐานที่แพทย์เขากำหนดขึ้นมาให้เนี่ย ว่ามันต้องใช้วันหนึ่งเนี่ย180 มิลลิกรัมแอนโดกาฟอไรด์ มันก็เลยทำให้ยาขาดนะฮะก็เลยทีนี้กักตุนกันใหญ่เพราะถ้า180
ค่ะ
มิลลิกรัม แคปซูลหนึ่งมี5 มิลลิกรัมเนี่ยต้องใช้วันละเท่าไหร่ครับ36 แคปซูลนะครับเลยยาขาดตลาดเลย
ค่ะ
อืม
นะผมก็บอกว่า
อือฮึ
เอ๊ะตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ากรมแพทย์แผนไทยเนี่ยช่วยเอาข้อมูลอันนี้ลองไปดูทีไปปรับใช้ทีนะครับเพราะว่าถ้าคนติดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไปสอบเชื้อออกมาเป็นบวกเนี่ยกินไปเลย180 มิลลิกรัม ต่อวันแต่ว่าถ้าเขาเพียงแต่ไปเดินเฉียดเฉียดหรือไปสัมผัสผู้ป่วย ตรงนี้นะก็ไม่ควรจะ180 มิลลิกรัม
อ
วันละ 60 พอไหมหรืออย่างไรเพราะมันมีตัวอย่างที่
ื ม
เชียงใหม่มันแค่ไม่ถึง20
ค่ะ
มิลลิกรัมอ่ะผมก็เลยบอกว่าโอ้โหผมจะต้องผลิตเท่าไหร่ถึงจะพอใช้กันอ่ะไอ้ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่
ก็เป็นความรู้ในเรื่องของการใช้อย่างถูกต้องนะคะ
เนี่ย ต้องใช้ด้วยต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วต้องอาศัยกรมแพทย์แผนไทยเนี่ยช่วยชี้ให้ก็เราก็ไม่กล้า
ค่ะ ค่ะ
ที่จะฟันธงลงไปบอกเฮ้ยแค่นี้มันพอแล้วนะอะไรไม่ได้ต้องถามท่านอธิบดีก่อนว่า เราลองเอาข้อมูลตรงนี้ลองไปปรับดูสำหรับคนที่ สงสัยว่าตัวเองเดินเข้าใกล้หรือไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วควรจะ กินเพื่อมีเชื้อโรคนะเข้าไปในร่างกายจะได้หยุดการเจริญเติบโตหรือไปหยุดการแบ่งเซลล์ขื
อ ม
องตัวโรคตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ควรจะเป็น180ผมไม่ได้นึกอะไรนะครับเพราะยามันไม่พอคือถ้า180ทุกคนเลยเนี่ย มันไม่พอเมื่อมันไม่พอนั่นคือมันคือปัญหานะครับแย่งกันซื้อตอนนี้แม้แต่โรงงานผลิตเขายังกลุ้มใจว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สามารถจะผลิตออกมาให้มันพอได้
งั้นก็เหมือนเป็นความเข้าใจคุณหมอคะถ้างั้นเรียนถามประเด็นนี้สั้นๆเลยกันแล้วกันว่าเอาแค่เสี่ยงแต่ยังไม่ถึงกับติด แค่เสี่ยงอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าเดินเฉียดหรือใกล้หรือมีโอกาสไปพูดคุยกับคนที่มาติดเชื้อเนี่ย ตรงนี้ถึงขนาดที่จะต้องเริ่มต้นในการรับประทานฟ้าทลายโจรแล้วหรือยังคะ
ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าถ้าสมมติว่า ยานั้นเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะคะแล้วคนที่เสี่ยงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเสี่ยงสูงมากเลย แล้วยาเองก็ปลอดภัยแล้วก็ราคาไม่แพงหาได้กรณีอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะ
ค่ะ
แนะนำให้ใช้ยาได้เลยถ้าโรคนั้นเนี่ยถ้าเป็นแล้วรุนแรงนึกออกใช่ไหมคะเราอาจจะต้องชั่งน้ำหนักค่ะระหว่าง
อืม
ความเสี่ยงที่เป็น
ค่ะ
ราคาที่จะต้องจ่ายความเป็นไปได้ของยาที่เพียงพอกับอีกฝั่งหนึ่งคือถ้าไม่กินยาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากติดเชื้อขึ้นมาแล้วรักษาช้าลงไปอีกหน่อยนึงอาจจะทำให้เกิดอาการของโรคที่รุนแรงเสี่ยงต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่าโอกาสอย่างนี้เป็นไปได้ไหมที่เราจะใช้ยาเลยเป็นไปได้ค่ะ
อืม
แต่สำหรับกรณีของโควิด
ค่ะ
-19 แล้วก็ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเรายังไม่เคยมีการศึกษา วิธีการใช้แบบนี้ว่าจะต้องใช้ยาประมาณเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม นะคะเพราะว่าข้อมูลที่เรามีในเชิงความเป็นวิทยาศาสตร์นั้นก็คือถ้ากินป้องกันเฉยๆคือสงสัยว่าเป็นไหมแล้วก็กินเลยเผื่อจะป้องกันได้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรรองรับเลยค่ะว่าจะป้องกันได้นะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หมอขยับมาในอีกด้านหนึ่งค่ะว่าถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วรักษาเลยเนี่ยผู้เชี่ยวชาญที่ศึกษาเรื่องนี้มีแนวโน้มค่อนข้างเห็นด้วยนะคะว่าถ้าเสี่ยงสูงอย่างเช่นอย่างกรณีของเรือนจำเนี่ยค่ะก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าทีมงานชาวกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยเราได้โอกาสจากท่านรัฐมนตรี และก็รวมไปถึงท่าน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะท่านให้โอกาสเราในการเข้าไปร่วมเรียนรู้ว่าเมื่อผู้ติดเชื้อในเรือนจำแล้วเป็นอย่างไรเราจะได้เห็นว่าวิถีชีวิตของเขาเนี่ยถ้าใครสักคนหนึ่งเป็นหรือ 2-3 คนเป็นคนอื่นที่เหลือโอกาสเสี่ยงสูงมากเพราะฉะนั้นกรณีนี้ไม่ควรจะรอเราก็เลือกที่จะให้ยาเลยทันทีที่เราทำได้
ค่ะ
นะคะซึ่งเรามองว่ามันน่าจะคุ้มและในภาวะช่วงแรกๆนั้นเนี่ยเรายังจัดหายาได้เพียงพออยู่แล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจค่ะท่านรัฐมนตรีคะดังที่ท่านก็ได้กรุณาเผยแพร่ความรู้นี้ให้กับสังคมอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งมันเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นในฟ้าทลายโจรได้ยิ่งขึ้นเลยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ถามว่าเราจะใช้ขนาดต่ำกว่านี้ได้ไหมต้องกราบเรียนค่ะว่า
ค่ะ
กรณีของการรักษาโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสเนี่ย เราจะดูที่ต้นทางว่าให้แล้วหาย อาจจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเราจะต้องมาดูที่ปลายทางค่ะว่าในกลุ่มที่หายเนี่ย แน่นอนค่ะกลุ่มหนึ่ง ความที่ก็เป็นเชื้อไวรัสนะคะกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันเจ้าตัวดีอยู่แล้วอาจจะมีอาการเบาๆเท่านั้นนะคะแล้วก็หายหรือต่อให้บางครั้งอาจจะอาการค่อนข้างหนักแต่ก็หายนะคะเราจะมาดูที่ปลายทางค่ะว่าสิ่งที่เรากลัวคืออะไร รอยต่อที่เรากลัวมากคือการเกิดปอดอักเสบหรือที่เราจะเรียกกันภาษาหมอเรียกว่า pneumonia นะคะพอปอดอักเสบปุ๊บทีนี้แหละค่ะเป็นขาลงของอาการซึ่งจะแย่จะต้องใช้กระบวนการช่วยหายใจต่างๆรวมถึงอาจจะเสียชีวิตได้ง่าย
อืม
การเกิดปอดอักเสบนี่เป็นจุดแตกหักเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูที่ผู้ป่วยซึ่งเกิดปอดอักเสบในโควิด -19 เนี่ย ถามว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยใช้ฟ้าทลายโจรกันมา เพียงพอเหมาะสมไหมเราพบว่าหากใช้ในปริมาณต่ำๆนะคะเรายังเจอผู้ที่เป็นปอดอักเสบอยู่แล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงที่น่ากลัวมากนะคะเราไปเก็บข้อมูลที่โรงพยาบาลบุษราคัมเพราะว่าเรามีคุณหมอไปประจำการนะคะ สำรวจผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นปอดอักเสบเนี่ย100 คนเราพบว่า51คนนะคะกินฟ้าทลายโจรมาก่อน
อื
แต่ว่าเห็นไหมคะ
ม
เขาก็ยังจบลงด้วยปอดอักเสบอยู่ดีตั้ง 51% และ
ค่ะ ค่ะ
51% นั้นเป็นยังไงบ้างเราพบว่าใน 51% นั้นไม่มีรายใดเลยที่กินในขนาดที่ถึง180มิลลิกรัมต่อวัน แต่เราพบว่าจะมีตั้งแต่กิน10มิลลิกรัม20มิลลิกรัม40มิลลิกรัมกระจุบกระจิบมาจนกระทั่งถึง100ต้นๆแล้วก็กินจำนวนวันก็ไม่ครบ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนค่ะว่าหากมองที่การป้องกันปอดอักเสบแล้วเนี่ยด้วยศาสตร์ของโรคติดเชื้อยังจำเป็นต้องได้ระดับยาที่ถึง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต่างจากการกินแก้หวัดแก้ไข้กลุ่มนั้นอาจจะใช้ในขนาดที่ต่ำกว่านั้นได้นะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราใช้กันมา
ค่ะ ค่ะ
ยาวนานตั้งแต่ปี 2540 ต้นๆแล้วนะคะก็เลยกลับเรียนท่านค่ะว่า
ค่ะ
เรื่องนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะลดขนาดยาลง ก็อาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะคะซึ่งถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมได้ค่ะแต่ยังต้อง
ค่ะ
โอเคโอเค
ดูอย่างละเอียดอ่อนเพราะว่ามันหมายถึงชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า คุณหมอครับท่านอธิบดี
ค่ะ
คือการให้ยาช้าไปเนี่ย ให้180มิลลิกรัมต่อวันก็ไม่พอเพราะมันลงปอดแล้ว
ใช่จริงค่ะท่าน
เพราะฉะนั้น เราต้องให้เร็วในขณะนี้
ให้เร็วถูกต้อง
ในเรือนจำเหมือนกันผมบอกว่ามันมีคนติดได้ยังไง
ค่ะ
เพราะเขาตรวจก่อน นะตรวจก่อนแล้วค่อยให้ยาผมบอกมันเป็นวิธีการที่ผิด เพราะในลักษณะของเรือนจำเนี่ยเราไม่ทำ social distancing ได้ระยะห่างเราทำไม่ได้
ค่ะ
เมื่อมันมีคนติด 3คน5คน10คนเนี่ยผมบอกว่าให้ใช้ฟ้าทลายโจร
ใช่
ใช้ยาเลย
ไปทั้งเรือนจำเลยหรือทั้งแดนเลยเพื่อป้องกันโรคที่มันจะลามปามไปที่อื่นเนี่ยถ้าเรามัวตรวจและใจเย็นตรวจไปอีก3วันมาลงปอดหมด
อืม
คุณหมอให้180 มิลลิกรัมต่อวันก็ไม่ทันฉะนั้น
ไม่ทัน ก็ไม่ทันใช่ค่ะ
มันต้องให้เร็วเร็วก่อนมันมีคนติด3 คนเรารีบต้องให้นะให้เร็วเนี่ยให้น้อยได้
ถูกต้อง
จะให้อย่างไรให้มันพอดีซึ่งคุณหมอกับผมคิดตรงกันแล้วเราจะทำยังไง
ค่ะ
ให้มันเพียงพอหรือพอดีนะถ้าในขณะเดียวบางทีคนเชื่อมั่นกับฟ้าทลายโจร ไปเดินเฉียดคนที่ ติดเชื้อห่างกัน15 เมตร20 เมตรเอากลัวติดกลับมาบ้านก็กินแล้วกินทุกคนทำอย่างนี้หมดจนยาไม่พอ
ยาต้องขาดตลาด <laughs> ค่ะ
เนี่ยยาไม่พอมันขาดตลาดเพราะฉะนั้น คือต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยในส่วนของคุณหมอแหละต้องทำการบ้านหนักแล้วว่าให้เท่าไหร่ถึงจะพอดีครับ
ค่ะค่ะ
ผมเข้าใจนะครับ ให้เร็วให้เร็วให้น้อยได้แต่ถ้าให้ช้าเนี่ย ผมก็บอกว่า180 มิลลิกรัมก็ไม่พอมันก็ต้องไปพึ่งยาฝรั่งหรือยาญี่ปุ่น ด้านนอกนะฮะ
ค่ะ
และวันนี้นะวันนี้ผมประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่าวันที่16 สิงหานะวันนี้ครม.สั่งวัคซีน ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ค่ะ30 ล้าน
30 ล้านโดสนะครับมันก็เป็นทางออกของประเทศนะฮะถ้าเรามีวัคซีนแล้วเรามี
ค่ะ
เรื่องของระเบียบจัดระเบียบสังคมให้ดีนะครับจัดระเบียบสังคมไปไหนมาไหนก็ต้องมี แอลกอฮอล์พ่นสเปรย์ตลอด เปิดลูกบิดปิดลูกบิดและต่างๆก็พ่นเพื่อใช้แอลกอฮอล์เนี่ยชำระล้างฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ มีวัคซีนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะ ที่ยังรอวัคซีนอยู่ก็มีฟ้าทลายโจร ผมก็ว่ามันเป็น
ค่ะ
ใช่
ทางออกแล้วมันออกได้นะมันออกได้แต่ว่าเราต้องมีระเบียบวินัย
ค่ะ
นะอย่าง ตึงๆนะครับ ทานข้าวก็ไม่ใช่ ช้อนกลางนั่งเป็นวงทุกคนออกไปทำงานนอกบ้านกลับมาอยู่บ้านเมื่อกี้รวมกันไม่รู้ไปติดเชื้อที่ไหนมาบ้างนะ
ค่ะ
ตักข้าวราดแกงนะครับ ข้าวอาหารจานเดียวราดแกง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ รับประทานเสร็จก็ล้าง
ทานส่วนตัวไปเลยค่ะ ค่ะ
นะตัวเองช่วยตัวเองล้างผมว่าถ้าเราระเบียบวินัยเคร่งครัดตรงนี้เนี่ยโอกาสติดมันก็น้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัคซีนก็ช่วยให้มันไม่เจ็บป่วยมากมายฟ้าทลายโจรก็รักษาได้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ว่ามันก็มีครบแล้วเนี่ยแต่ถ้าเราทำให้ครบทั้ง3อย่าง
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
นะผมว่ามันไปได้และผมมั่นใจว่าถึงแม้ว่าประเทศอื่นๆเขาจะติดฟ้าทลายโจรได้นาน
ค่ะ ค่ะ
นานแล้วนะยังมีช่วงระยะเวลาติดยาวนานกว่าจะรักษาหาย ผมว่าเมืองไทยเนี่ยมีพร้อมทุกอย่างเราจัดระเบียบให้ดีและมั่นใจว่า แก้ไขปัญหาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีสุดท้ายค่ะ1นาทีสุดท้ายโครงการที่ท่านทำอยู่และตั้งใจทำในขณะนี้กับเรื่องฟ้าทลายโจรเนี่ยคิดว่าจะเป็นประโยชน์คือไม่ใช่เฉพาะผู้ที่อยู่ในเรือนจำเท่านั้นแต่สำหรับคนไทยอื่นๆจะได้ประโยชน์ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างนี้นะครับที่ผมบอกว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยที่จะปลูก 1,000 ไร่ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาปลูกแล้วแต่เขาไม่สามารถที่ผลิตเป็นแคปซูลได้ผมจะให้ราชทัณฑ์ช่วย แล้วถ้าปั๊มเป็นเม็ดปปส.ช่วยแล้วก็ไอ้เรื่องของการผลิตตรงนี้น่ะเราจะให้สังกัดอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับเพราะว่าการผลิตยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วในหมู่บ้านเขามีปริมาณยามากมายก็จะไปแบ่งปันกันอย่างไรก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
โดยง่ายดาย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับราชทัณฑ์ก็จะมีหน้าที่สนับสนุนทั้งบรรจุแคปซูลทั้ง
ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือที่มันขาดแคลนเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถึงวันนั้นเนี่ยปลายปีเนี่ยมันไปได้เต็มที่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าปลายปีนี้เราไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องของปริมาณของฟ้าทะลายโจรแล้วนะคะเพราะว่าได้ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้สนับสนุนในเรื่องนี้วันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวลาไปพร้อมๆกับทาง รัฐมนตรีเลยกันแล้วกันนะคะกับเคลียร์คัดชัดเจนค่ะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ